นายอนุทิน ชาญวีรกูลค่ะหัวหน้านายกรัฐมนตรีนะคะเปิดเผยว่าได้มีการส่งรายชื่อบุคคลที่ได้รับการจัดสรรตามโควต้าของพรรคการเมืองและกลุ่มการเมืองเสนอนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีในครม.อนุทิน1ให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบคุณสมบัติครบแล้วทุกคนค่ะส่วนบุคคลที่มานั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมจะต้องมีคุณสมบัติเป็นคนยุติธรรมพร้อมยอมรับว่าหากชื่อบุคคลใดมีคุณสมบัติไม่ผ่านก็ไม่สามารถที่จะแต่งตั้งให้เป็นรัฐมนตรีได้พร้อมขออย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าหนึ่งในนั้นคือชื่อของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าหรือไม่นะคะตามหลักที่หลายคนจับตาเป็นพิเศษค่ะนายอนุทินยังย้ำว่าหากรายชื่อบุคคลใดได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรัฐมนตรีได้ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติถูกต้องตามรัฐธรรมนูญครบแล้วก็จะนำรายชื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมทันทีซึ่งคาดว่าน่าจะภายใน 1-2 วันนี้ค่ะ
ก็ทำได้เร็วทำได้เลย นะครับ แล้วก็ ถึงต้องเลือกคณะมนตรีที่ มีประสบการณ์ นะให้มากที่สุดนะมันต้องตอบคือเข้าใจเลย ไอ้ที่ว่าจะต้องมี จะสังเกตว่าผมก็เชิญผู้ที่ ไม่ได้เป็น สมาชิกพรรคการเมืองไม่ได้เป็นนักการเมืองอาชีพเนี่ยก็เข้ามาหลายตำแหน่งแต่ว่ามันก็ต้องผสมผสานกับเรื่องของทางการเมืองด้วยเพราะว่าการเกิดขึ้นของรัฐบาลนี้มันก็เกิดขึ้นโดยพรรคการเมืองนะครับแล้วก็เกิดขึ้นมามี วัตถุประสงค์ชัดเจนก็คือ4 เดือนเข้ามาแล้วยุบสภาเพราะฉะนั้นมันก็ต้องตอบโจทย์ทางการเมืองได้ด้วยเช่นกันแต่ก็จะพยายามทำให้หาคนที่มีความรู้ความสามารถเฉพาะด้านให้มากที่สุดโดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจที่มีความสำคัญ
นายอนุทินอธิบายถึงเหตุผลที่เลือกศาสตราจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณมานั่งทางด้านของเก้าอี้รองนายกรัฐมนตรีคุมงานด้านกฎหมายเพราะมีความเคารพนับถือกันอีกหนึ่งประเด็นคือต้องการที่จะมีการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยศาสตราจารย์บวรศักดิ์ก็เคยยกร่างรัฐธรรมนูญมาก่อนหน้านี้ค่ะ ขณะเดียวกันค่ะวันนี้นายอนุทินได้เปิดตัวพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ผู้ที่มาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมโดยยืนยันถึงการทำงานต่อเนื่องไม่เปลี่ยนม้ากลางศึกจึงได้มีการพูดคุยถึงแนวทางการทำงานต่อเนื่องจากนี้ค่ะโดยเฉพาะการเดินทางไปประชุม GBC ในวันพรุ่งนี้โดยมอบอำนาจเต็มให้แก้ไขปัญหาข้อพิพาทไทยกัมพูชา
ครับก็ขออนุญาตที่จะไม่พูดในเรื่องเก่าแล้วกันนะครับก็คือวันนี้นะครับเนื่องจากวันพรุ่งนี้ผมต้องเดินทางไปประชุม GBC ที่ประเทศกัมพูชานะครับแล้วก็ ประกอบกับที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ ให้เจ้าฝ่ายเลขานะครับติดต่อเชิญมาเข้ามาพบผมก็เลยถือโอกาสนี้ที่จะมาขอรับทราบนโยบายนะเพื่อใช้ประกอบการ ประชุมในวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งทำให้ผมมีความมั่นใจนะครับเมื่อได้รับทราบนโยบายตามที่ท่านนายกได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้ครับ หลักๆที่ท่านเน้นย้ำกับผมก็คือปกป้องอธิปไตยแก้ปัญหาด้วยสันติวิธีประชาชนปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือกรอบที่ให้ไปนะครับแล้วก็ ผมได้กราบเรียนถึงเรื่องโรดแมพที่เรามีอยู่นะท่านก็เห็นด้วยในโรดแมพแต่ขอให้ ทลายข้อจำกัดนะครับทลายทุกข้อจำกัดให้ได้นะครับ
ส่วนนโยบายเรื่องของชายแดนค่ะนายอนุทินกล่าวว่าจะดำเนินการทุกช่องทางทั้งทางทหารก็จะไม่มีการลดลาวาศอกเพื่อปกป้องอธิปไตยของประเทศเรื่องนี้ชัดเจนอยู่แล้วค่ะส่วนเรื่องของการทูตการเจรจาเพื่อหาข้อยุติก็จะใช้กระทรวงการต่างประเทศและก็ใช้ทุกองค์คาพยพทุกด้านที่จะทำให้ความสัมพันธ์สองประเทศกลับไปสู่จุดที่ปกติเหมือนก่อนที่จะมีปัญหาความขัดแย้ง